มาลุ่นจ้า เอายายสิมานบ่มานเนาะจ้ะนี่ พี่น้อง ได้เป็นน้ำออกจากนั้นน่ะยายสิมายามเนาะจ้ะว่าสิมานบ่มาน บ่ได้เข้าป่าหาเห็ดเด้อจ้ะมื้อนี้ ยามไส้จ้ะยามไส้ยามดีเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ยปลาเก่งปลาเต็นออกพี่น้องเห็นมาจ้ะโอ้ จักบักหอยจักกันหยังเนาะจ้ะสิได้บ่ได้ โอ้ยพุ่นจ้ะพี่น้อง เห็นมาจ้ะนี่เต็มแยงเลยจ้ะนี่ เห็นมาจ้ะนี่ จักหอยจักปลาเลยจ้ะ ยายขึ้นไปเหลือกอยู่เทิงเด้อจ้ะพี่น้อง แล้วถลุนก็ยายต่อจ้ะเพราะว่า เอาขึ้นไปเทิงจ้ะ ไม่สิเหลือกอยู่นี่ก็ได้จ้ะพี่น้องเดี๋ยวจ้ะ นี่จ้ะ พี่น้องเห็นอยู่บ่จ้ะนี่ เทิงปลาเทิงอันนี้เนาะจ้ะปนกันนี่จ้ะนี่ เดี๋ยวยายสิยามให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องปองปลายจ้ะนี่มาจ้ะนี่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  นี่จ้ะ ว่าสิมานบ่มานก็ทะลุนกับยายจ้ะ ต้องไปจะได้ละเนาะจ้ะ มีปลาเค็งแล้วก็มีปลาดุกปลาข้อน้อยแล้วก็ปลาซิวปลาปุกเนาะจ้ะพี่น้อง แต่เครื่องกะละมังจ้ะเป็นปลารวบรวมเด้อจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจากยายเอ็มพาเลาะจ้ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกติดตามเด้อจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า โอ้ มาหนุนกับยายจ้ะ ยายก็จะเก็บเอาปลาเด้อจ้ะพี่น้อง จักสิได้มาได้สำไดเนาะจ้ะ โอ้โหบ่ได้เลยนี่ บ่ได้จ้ะพี่น้องต้องปาดทางนี่โอ้ยยายบ่ฮู้ไล่สิเอาเลยบาดนี้โอ้ยโอ้ยไล่สิเฮ็ดเลย โอ้ บ่ทันได้อยู่จ้าพี่น้อง บ่ได้ให้ตามายามยายมายามเองก็เลยบ่มีรายเลยบัดนี้มีแต่บ่หอยหรือหยังจะได้นี่จ้ะ มาเก็บกับยายจ้ะพี่น้อง ปลาข้อหน่อยจ้ะ ปลาเค็งจ้ะพี่น้อง ปลากระเดิด ปลากระเดิดก็หลายกุ้งหลายอยู่จ้ะแต่ว่าเอายายบ่เอาดอกจ้ะพี่น้อง ยายก็สิเก็บไว้แต่ปลาขาวนี่แหละจ้ะนี่ ไปหมกเนาะจ้ะ เป่งน้ำออกจ้ะพี่น้อง บ่ได้เข้าป่าหาเห็ดจ้ะ หรือจะได้แต่ปลาขาวนี่มันจักมาจ้ะพี่น้อง ปลากลมสิได้น้ำเพิ่นบ่เนาะ พี่น้องเอ้ย ปลากระเดิดมาแต่ไสเนาะจ้ะ เพิ่นติงเพิ่นก็เน่าพี่น้องเอ้ย ติงกันจ้ะ ดูน้ำยายจ้ะพี่น้อง ที่เป็นคลิปบ่ยาวปานไหนล่ะจ้ะจ้ะเพราะว่าบ่ได้เข้าป่าหาเห็ดเนาะจ้ะ อย่างแน่จ้ะพี่น้องเอ้ย ปวดเอวก็ปวดผู้เฒ่าเนาะจ้ะ นี่จ้ะ เก็บเอาปลาซิวนี่ปลาซิวปุ๊บอันนี้ไปมกกันจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ยายจะเอาไปมก เดี๋ยวจะไปขัดอีกเถื่อจะอยู่เทียง เอาไปแบ่งพี่แบ่งหนองมกร้อนจ้ะ จ้ะ พี่น้อง ปลากลมก็ได้อยู่จ้ะบ่ทันหลายถับไปรุ่นอยู่เทียงจ้ะว่าสิได้หลายได้หน่อยเนาะจ้ะพี่น้อง ยายจับก็อย่างแน่เด้อจ้ะนี่ นี่ ยายปวดเอว วิธีนั่งเลยเด้อจ้ะตา ยาย ปวดเอวแห้งจ้ะพี่น้องโอ้ วิธีนั่งเลยเด้อจ้ะนี่บาดนี่ วิธีนั่งของยายละบาดนี่ อืมอืม อืมอืมอืมพี่น้องเอ้ย นี่ <laughs> ยายย่านปลาดุก โอ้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  เฮ็ดก็ออกอยู่เด้อจ้ะพี่น้องปองปายไผสิมาหาก็หาได้เด้อจ้ะเพราะว่ายายบ่ได้เข้ามื้อนี้เฮ็ดรังแหลออกหลายหลายจ้ะพี่น้องก็เฮ็ดข้าวดินจ้ะออกทุกเฮ็ดอยู่จ้ะ แต่ว่าเฮ็ดผึ่งก็ออกบ่หลายจ้ะแต่ว่าออกทุกเฮ็ดจ้ะพี่น้องเฮ็ดละโงกละนี่ก็ออกจ้ะ ยายบ่ได้ไปเข้าป่ามื้อนี้จ้ะ แล้วอาจจะเข้าช่วงค่ำๆก็เป็นได้จ้ะเพราะว่ายายสิไปเลี้ยงงัวอยู่ไร่อยู่จ้ะ ไปหาไปหาได้จ้ะพี่น้อง เฮ็ดออกจ้ะ เพราะว่ายายก็บ่ค่อยมีเวลาเลยอั่นบ่ได้เข้าป่าจ้ะมื้อนี้ยายมาเบิ่งตอนเบิ่งลีเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่ายายเปล่งน้ำเขาออกเพราะว่ายายสิเกี่ยวข้าวมื้ออื่นจ้ะวันเสาร์ ยายก็เลยมาเบิ่งจ้ะพี่น้อง ก็ได้อยู่จ้ะหมานอยู่จ้ะแต่ว่าก็เป็นปลาอันปลารวมๆแหล้วเนาะจ้ะ ปลากระเดิดแน่ ปลาขาวแน่จ้ะ ปลากระเน่าหลายจ้ะพี่น้องยายมาเปล่งน้ำเมื่อวานยังมื้อแลง บ่ห้อยนี่หลายหลายจ้ะพี่น้อง ยายสิเอาขึ้นเทิงกระแทกยายก็สิบ่เอาเนาะจ้ะบ่ห้อยให้เพิ่นเน่าเพิ่นอันนี้จ้ะ เห็นบ่จ้ะนี่ ยายย้านปลาดุกจ้ะตาเพิ่นนั่นเพิ่นไปกรีดยางผู้เดียวจ้ะยายบ่ได้ไปนำเพิ่นจ้ะ ว่านก็เข้าป่าแต่ดึกบ่ดึกดอกจ้ะตีห้ากว่าๆกรีดยางก็หาเยี่ยงข้างให้ได้จ้ะก็ได้มันเด้อจ้ะพี่น้องเต็มตาว่านนี่ ยายก็จังว่าบอกพี่น้องมาหาจ้ะ ประมาณอยู่ได้จ้ะพี่น้อง เห็ดนั่นออกจ้ะ มาหาโหลดจ้ะพี่น้องได้กินผู้ใดมาหาได้กินจ้ะเห็ดนี่จ้ะพี่น้อง ที่ละพี่น้องยายอัน ปติดเพิ่นกระตายนี่ติดใหม่ๆจ้ะปลาขาวงามๆ อย่าย่านอย่าในพี่น้องปลาดุก จ้ะ มื้อนี้ลงคลิปอยู่ให้อยู่หน้าให้เบิ่งจ้ะมายามตอนยามดีจ้ะพี่น้องโอ้โอ้ มาเต้นออกจ้ะ ยายก็บ่ได้เอาอัน กระสอบมาเนาะจ้ะ สิโจมก็ไปเทิงเถียงบ่เหลืออยู่เถียงก็บ่ได้แล้วจ้ะพี่น้อง เพราะว่า มันหนักบ่หอยจ้ะ หอยก็ถือกหลาย ควงพี่น้องเลยแล้วเนาะจ้ะ ควงบังพี่น้องแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง จ้ะ ได้กระปิงหนังเพิ่นนะจ้ะ เดี๋ยวถ้ารุ่นตอนนั้น ปิดคลิปเด้อจ้ะเก็บเก็บก่อนจ้ะ